เอาเป็นว่าถ้าเป็นเบเกอรี่เนี่ยอยู่จะทราย
ไททศมิตร
ไททศมิตร
เขาเป็นวงเดียวที่ผมรู้ แต่ผมไม่ได้ฟังเยอะนะที่เอาแนวเพลงไทย
ครับ
แล้วมาทำเป็นแบบ twenty-first century ก็คือเพลงเพื่อชีวิตนี่แหละ
อืม
And I'm like, wow,
อืม
holy shit แล้วตอนผมดูเขาเล่นสดอะผมแบบ โอ
แม่เล่นส้ดดีจริง
โอ้แม่แม่เป็นนักดนตรีด้วยนี่หว่า
ๆคุณเห็นอะไรในไททศมิตร
ไม่รู้ฉันรักเขาพี่เปิดเปิด YouTube มาเออกูรักมึงกูเอามึงกูจะเซ็นมึงให้ได้เรารู้สึกว่าสิ่งคนนี้สิ่งเนี้ยหนึ่งมันต่าง
อืม อืมอ่าต่างจริงๆอืม
ต่างมันคอน contrast จากยุคสมัย ผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่มีคนถามว่าทำเงื่อนไขเป็นศิลปินคนหนึ่งจะเกิดขึ้นได้เพราะอะไรเพราะมันต่างไงเพราะมันขัดกับสมัย
อืมอืมอืม
เพราะว่าแต่เนี้ยเด็กนี่แม่งต่างเลยนะ ถึงมันจะเป็นการเลโทรเอาเพื่อชีวิตเมื่อ
อืมอ่าเอาต่างจริง
สามสิบ ปีที่แล้วกลับมาใช้ แต่มันก็ไม่มีจาก
อืม
generation เนี้ยมันขาดจากสิ่งนั้นแล้วสิ้นเชิงอะ
อืม
จะเออพี่เป็นคนดีผมอยู่กับพี่ได้
<laughs>
แบบตอนนั้นที่กูกูรู้สึกว่าตกลงมึงสัมภาษณ์กูหรือกูสัมภาษณ์มึงอย่างเงี้ย